That I'm at an all time.
นะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมใช้ตาในการดูนะครับผมโอเคนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาสอน แบบว่าทำให้ Minecraft แบบว่าไม่ต้องมีท็อตก็สามารถสว่างแบบมีท็อตได้นะฮะงงกันดิ งงกันดิงงกันดินะฮะก็ สมมติว่าเราทุบท็อตตรงนี้ปุ๊บนี่ผมยังไม่ได้ปรับนะมันก็เลยมืดตื้อๆอย่างนี้นะฮะโอเคไม่พูดทำนำเพลงนะเราออกเกม แล้วก็ล้างข้อมูลไปด้วยโอเค อาจจะได้เสียงนิ้วหน่อยนะครับก็ ไม่ได้ใส่หูฟังนะขี้เกียจนะครับผมมันร้อน แล้วก็มาที่ไฟล์ ES File Explorer เนี่ยแหละครับผมโอเคนะก็หาโหลดได้ตาม Play Store เนาะ เข้ามาปุ๊บ เป็นแนวนอนได้โอเค แล้วไงต่อวะอย่างงี้ <laughs> แล้วมาตรงที่ เกมนะครับผมแล้วก็ .com แล้วก็ Mojang นะครับผมแล้วก็ Minecraft PE แล้วมาที่เป็นตัวกระดาษ A4 ไม่รู้เป็นกระดาษ A4 หรือเปล่ามันเป็นเห็นตัว A นะฮะโอเค ก็ นะฮะไอตัวเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมไอตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่ผมเช็คถูกเนี่ย นะฮะมันจะเป็นตัว อะไรวะเขาเรียกว่าตั้งค่าเรียกว่าอ่านว่าเฮียอะไรวะเนี่ย option นะฮะ option ตรงนี้นะฮะให้เรากดเข้าไป แล้วก็ไปที่ ES แก้ไขบันทึกนะครับผมอันล่างสุดนั่นเองแล้วกด รูปดินสอที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะไอ้ข้างบนเนี่ยนั่นแหละ แล้วก็มาข้างล่างนะครับผมมาข้างล่าง แล้วก็หาเนี่ย GFX นะครับผมน่าแล้วก็อยู่ตรงนี้ไอ้รองที่3นะฮะ ไอ้เนี่ยไอ้กูจะกระบอกยังไงเดี๋ยวเนี่ยชิบหาย ไอ้ตรงเนี้ย G FX แล้วก็ G A M M A นะครับผมให้ปรับให้ -1 แล้วก็ ใส่99ไปประมาณสัก4ตัวก็พอ5ตัวก็ได้อะแถม ก็กดเซต แล้วก็กดกลับเลยแล้วก็ คุณต้องการบันทึกใช่ไหมกูจะบันทึกแล้วก็กดใช่ไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง ก็กดออกเลย แล้วก็เข้าไปใน Minecraft ต่อนะฮะ โอเคเข้า Minecraft เข้า Minecraft รอแป๊บนึง โอเคมาแล้วมาแล้วแล้วก็กดเข้าไป World เมื่อกี้นะฮะที่เราขังตัวเอง โหลดช้าจังวะโอเคมาแล้วนะฮะก็ ทำการทุบท็อต ปักหน้า โอ้สว่างชิบหาย สุดยอดโคตรสว่างเลย นะก็ ไม่จำเป็นต้องพึ่งท็อตเลยสักอย่างนะฮะอุ้ยตก ขึ้นแป๊บ น่าไม่ต้องขึ้นธงขึ้นท็อต ขึ้นเลยหมายถึงพึ่งนะฮะ โอเคนะเห็นไหม ก็สว่างได้โดยไม่มีท็อต เออ แม่งโคตรโหด แล้วคือปัญหากูคือจะทำปกยังไงดีวะเนี่ยที่ผ่ายโอเค เดี๋ยวก็ดูปกเองนะฮะ บายครับผม ฝากกดไลค์ด้วย โอเค